สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับรีวิวมือถือพับได้ที่เรียกว่าบางที่สุดตอนนี้และเบาที่สุดด้วยเช่นเดียวกันครับ HONOR Magic V ทู ตอนนี้มาอยู่ในมือเราแล้ว พบกับรีวิวฉบับเต็มได้เลยครับว่า HONOR Magic V ทู นั้นจะมีดีอย่างไรและน่าใช้จริงหรือเปล่าครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องนะครับ ที่จริงอ่ะเราแกะไปแล้วละครับ ก็คือตัวเครื่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวเคสนะครับ เข็มจิ้มซิม อ่า ตัวของคู่มือ และก็รวมไปถึงสาย ยู เอส บี พร้อมกับตัวที่ชาร์จนะครับ แต่เนื่องจากว่าตัวที่ชาร์จนั้นอ่ะไม่ใช่สเปคเมืองไทยนะครับ เราก็เลยไม่ขออนุญาตเอาให้คุณดูนะครับ แต่ว่าที่ชาร์จนั้นจะมีกำลังอยู่ที่ หกสิบหก วัตต์นั่นเองครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว Magic V ทู นะครับ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอด้านนอกนะครับ ขนาดอยู่ที่ หกจุดสี่สาม นิ้ว ความละเอียดใช้คำว่าใกล้เคียงกับ Full เอช ดี ดีกว่านะครับ อยู่ที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก คูณ หนึ่งพันหกสิบ นะครับ แล้วก็ refresh rate ค่อนข้างที่จะไวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ มีกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลมาให้ ด้านล่างเป็นปุ่มควบคุมนะครับ แต่ทีนี้เราจะเปิดหน้าจอข้างในให้คุณดูเลยดีกว่านะครับ ซึ่งบานพับนั้นนะออกแบบค่อนข้างดีแล้วมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบามากนะครับ โดยหน้าจอด้านในนั้นจะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าสอง นิ้วนะครับ ความละเอียดนั้นก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ โดยอยู่ที่ราวๆประมาณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก แล้วก็คูณที่ สองพันสามร้อยสี่สิบสี่ นะครับ อัตราส่วนของหน้าจอนั้นถือว่าค่อนข้างใหญ่ดี หน้าจอทั้งคู่นะครับ ความสว่างนั้น จะเรียกว่าใกล้เคียงกันด้านในนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นิตแต่ว่าด้านนอกนั้น สองพันห้าร้อย นะครับ ถือว่าค่อนข้างสว่างเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้านนอกลืมบอกไปว่าเป็นแบบ Nano Crystal Glass นะครับ ป้องกันรอยขีดข่วนได้ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างโอเคอยู่สำหรับในเรื่องของตัวหน้าจอของมือถือรุ่นนี้นั่นเองครับสำหรับเรื่องของพอร์ตต่างๆนั้นก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมๆ แต่เราจะให้ดูรอบตัวเครื่องกันก่อนนะครับ รอบตัวเครื่องของ HONOR Magic V ทู นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เป็นตัวด้านของบานพับนะครับ จะเรียบง่าย ด้านบนจะมี ไอ อาร์ Buster ไมโครโฟน แล้วก็ลำโพงมาให้จุดหนึ่งครับ ฝั่งนี้นะครับมีปุ่ม power พร้อมกับระบบสแกนลายนิ้วมือ ถัดมาจะเป็นปุ่มนะครับ เพิ่มลดระดับเสียงนะครับ เวลาที่กางออกปุ๊บเนี่ย ปุ่มของเพิ่มระดับเสียงจะไปอยู่ทางซ้ายมือนะครับ แต่ว่าถ้าพับเนี่ยจะอยู่ด้านเดียวกัน ส่วนด้านล่างจะมีลำโพงขนาดใหญ่นะครับ มี ยู เอส บี Type C แล้วก็มีไมโครโฟนมาให้ แล้วก็ที่สำคัญครับ มันค่อนข้างจะซ่อนในที่จิ้มซิมนั้นนะค่อนข้างแนบเนียนพอสมควรเลยทีเดียวครับ ดังนั้นในเรื่องของตัวถาดใส่ซิมก็จะเป็นลักษณะแบบ Dual SIM แบบนี้นั่นเองครับ ก็เรียกว่าใหญ่พอสมควร ทางด้านหลังนะครับก็จะเป็นวัสดุที่เรียกว่าค่อนข้างดูดีเหมือนกับเป็นกระจกเลยนะครับ แล้วก็จะมีกล้องล้อมรอบแบบนี้เลย สเปกกล้องมีดังต่อไปนี้ครับ กล้องหลังนะครับจะมีความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ระบบรองรับกับ ดี ที โอ เอฟ ด้วยนะครับ พร้อมกับ Laser Focus แล้วก็มีระบบ โอ ไอ เอส สำหรับกล้องหลัก กล้องตัวมุมกว้างนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ แล้วก็กล้อง telephoto นะครับ รองรับการซูมที่ สองจุดห้า เท่า แล้วก็รองรับระบบ โอ ไอ เอส ความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล พร้อม แอล อี ดี แฟลชคู่ รองรับการถ่ายครับอยู่ที่ โฟร์ เค แล้วก็ Full เอช ดี ส่วนกล้องหน้านะครับ อย่างที่บอกไปไม่ว่าจะเป็นด้านนอกหรือด้านในจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดที่ โฟร์ เค นะครับ แล้วก็ Full เอช ดี สามสิบ frame rate เท่ากันสำหรับน้ำหนักตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด กรัม เพราะว่าเป็น body แบบธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็น body หนัง ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของน้ำหนักของตัวเครื่องผมถือว่าค่อนข้างที่จะดีอยู่พอสมควรเลย แล้วก็จับถือได้ง่าย เวลากางก็กางได้ง่ายเช่นเดียวกัน แบบนี้นั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับในเรื่องของระบบภาพและเสียงกันดีกว่าครับว่า HONOR Magic V ทู นั้นจะให้ระบบภาพและเสียงเป็นอย่างไร ฟีเจอร์และการใช้งานนะครับสำหรับในส่วนของหน้าจอธรรมดากันก็จะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการที่มีชื่อว่า Magic โอ เอส นะครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะทันสมัยพอสมควร แต่ยังเป็น Android 13 อยู่นะครับ Magic โอ เอส เวอร์ชันดังกล่าวก็คือเวอร์ชัน เจ็ดจุดสอง นั่นเองครับ เราคาดว่าจะอัปเดตในอนาคตอย่างแน่นอน ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของตัว ระบบบริการนะครับ ก็ยังคงคล้ายๆกับ Honor แต่สิ่งที่จะแตกต่างนะครับ ก็คือหน้าจอด้านใน ซึ่งจะรองรับการทำงานแบบ multitasking เมื่อเปิดมาปุ๊บจะมีความเป็นแท็บเล็ตมากขึ้นนะครับ เราสามารถเปิดมาปุ๊บเนี่ยจะมีการแสดงผลแบบนี้ได้ แล้วก็จะมีจุดเด่นก็คือ มีเป็นโหมดของ Photo Mode นะครับ สมมุติว่าเราผลักแบบนี้เนี่ย เราสามารถที่จะเข้าสู่โหมดเอ่อเป็น parallel นะครับ ก็คือเป็นโหมดแบบมีการซ่อนรูปอะไรต่างๆได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะทำ App Scale นะครับได้ด้วย ซึ่งในตัวนี้นะครับจะรองรับแอปพลิเคชันที่มีความมีความหลากหลายอยู่เหมือนกัน จะสามารถตั้งเป็น สี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้าอะไรเงี้ยก็ได้หมดเลยครับ และนอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของการ Optimize Layer ก็ยังสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ อืม แล้วก็ยังรวมไปถึง App Extended นะครับ ถ้ามีแอปตัวไหนที่เราสามารถเปิดแบบ Third Party ได้ก็สามารถจะทำได้นะครับ นี่ แล้วก็ยังสามารถที่จะทำแบบนี้นะครับ ก็คือเมื่อเราเปิดเนี่ย ให้หน้าจอด้านนอกหรือด้านในเนี่ยสามารถเปิดปิดได้เช่นเดียวกัน <coughs> เช่นตรงนี้ครับ App Extended นะครับ เวลาเราใส่ปุ๊บ ข้อมูลนะครับ เช่นอันนี้เป็น Twitter นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปใน Twitter ดู ยกตัวอย่างนะครับสำหรับในส่วนของ App Extended ตอนนี้เราได้ติดตั้งตัวของอ่า Twitter เรียบร้อยนะครับ เราก็สมมุติเลือกมาสักอันหนึ่งแล้วกัน เลือกเป็นนี้แล้วกันเนาะ กดปุ๊บ นี่แยกแบบนี้ทำให้เราสามารถดูข้อมูลได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อันนี้คือ App Extended นะครับ แต่ว่าที่เหลือนั้นอ่ะ ก็คือรอติดตามกันต่อไปว่าจะมีแอปพลิเคชันไหนที่รองรับนะครับ อย่างเช่นถ้าเราเข้าตัวของ Google Play Store ก็จะเป็นหน้าจอใหญ่แบบนี้ แต่ว่าที่จริงอ่ะมันสามารถที่จะถ่างให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นกว่านี้ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของฟีเจอร์กล้องกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นอย่างไร สำหรับลูกเล่นกล้องนะครับ ก็เรียกว่ามาแบบครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็สามารถเปิดตัวของ เอ ไอ Photography ได้ โดยระบบจะเรียนรู้อัตโนมัติ แล้วก็ยังสามารถถ่ายโหมดสปอร์ตได้ ซูมภาพนิ่งนะครับ สามารถซูมได้สูงสุด สี่สิบ เท่านะครับ ส่วนวิดีโอนั้นทำได้ที่ สิบ เท่านั่นเองครับ มีโหมด Portrait นะครับ ซึ่งสามารถกำหนดละลายหลังนะครับ แล้วก็กด Beauty ได้ด้วย แต่ว่าไม่ได้ปรับเป็นทีละส่วน Night Mode มีมาให้ แล้วก็ตัวของ Aperture ลืมบอก Night Mode นะครับ มันสามารถที่จะใช้กับกล้องหน้าได้ด้วย วิดีโอนะครับ ก็รองรับการถ่ายวิดีโอกลางคืนได้ด้วยนั้นเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังสามารถกำหนดเรื่องของ frame rate และอื่นๆอีกมากมาย ใส่ลายน้ำก็สามารถใส่ได้ แต่พอเป็นโหมด movie นะครับ คือใครที่อยากได้ละลายหลัง bokeh สวยๆ แล้วก็เป็นแบบมีตัวของซีนต่างๆที่คุณชอบนะครับ ก็สามารถกำหนดได้แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าเจ้าโหมดตัวนี้มันใช้ได้เฉพาะกล้องหลังเท่านั้น ส่วนตัวของโหมด Pro ก็รองรับการถ่ายแบบตัวของโหมด Movie ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็มี Log File นอกจากนี้ก็ยังมีโหมดอื่นๆ เช่น Slow Motion Time Lapse นะครับ Super Macro Dual View สองกล้อง แล้วก็รวมไปถึงถ่าย Story แล้วก็รวมถึงถ่ายแบบ High Resolution หรือว่าความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลได้เช่นเดียวกัน ลูกเล่นของกล้องหน้านั้นจะเป็นอย่างไร จะมีอะไรหายไปบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ กล้องหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องด้านในหรือว่ากล้องด้านนอกนะครับ ก็จะถ่ายนะครับตัวของภาพนิ่งได้แล้วก็วิดีโอนะครับอยู่ที่ โฟร์ เค นะครับ นี่ปรับให้ดูสดๆแบบนี้ โฟร์ เค สามสิบ สว่างแล้วใช่ไหมโอเค จากนั้นนะครับก็จะเป็นในเรื่องของภาพนิ่งปกติก็สามารถปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนฟิลเตอร์ได้ แล้วก็ยังสามารถจะถ่าย portrait ได้นะครับ ถ่ายโหมดกลางคืนได้ด้วย แต่ว่ามันจะมีปุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะสวิตช์จากตัวของกล้องตรงนี้นะครับ สลับเป็นทางของกล้องหลังได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่สาธิตในส่วนของกล้องหลังว่ากล้องหลังนั้นทำอะไรได้ในเรื่องของตัวของการถ่ายนี้นะครับ เพราะว่ามันก็คือเหมือนเหมือนกัน ดังนั้นเราไปดูภาพตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับว่า HONOR Magic V2 นั้นนะภาพมานั้นจะเป็นอย่างไรกันครับ อันนี้นะครับจะเป็นการทดลองซูมด้วย HONOR Magic V2 นะครับระยะ ศูนย์จุดห้า นะครับ ไประยะสูงสุดอยู่ที่ สิบ นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะซูมได้ในลักษณะแบบนี้เลยครับ
Let's go ช่วยกันให้เกิดเธอเป็นสักเซ ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวันไม่อยากรักก็เสี่ยงไม่อยากให้เธอ
อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับของ HONOR Magic V ทู ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าทางด้านนอกหรือด้านในนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้สังเกตนะครับว่ามันจะไม่มีการละลายเกิดขึ้นเลย เพราะว่าสังเกตว่าแบบข้างหลังนั้นก็ยังชัดตัวผมก็ยังชัดอยู่เหมือนกันครับ สำหรับอันนี้ก็คือกล้องด้านในนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันเลยกับกล้องด้านนอกนั่นเองครับ มันก็จะเป็นลักษณะของการเก็บรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างจะดีอยู่นะครับ ส่วนในสภาพแสงน้อยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ สีสันออกมาก็ถือว่าค่อนข้างจัดเต็มอยู่นะครับสำหรับในเรื่องของกล้องหน้า อันนี้เป็นกล้องหน้าตัวด้านนอกนะครับ ซึ่งแน่นอนตัวข้างในนั้นก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ความละเอียดมันพอๆกันนะครับ สำหรับกล้องคู่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อีกฝั่งหนึ่งนั้นน่ะ เวลาที่เราจะซูมก็ต้องกดทางมือนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกสบาย ยกเว้นคุณจะกดโดยทันที แล้วก็สามารถที่จะซูมได้สุดๆอยู่ที่หกเท่านะครับ ก็เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีครับ แต่ว่ามันยังสามารถที่จะเปลี่ยนโหมดต่างๆได้เช่น ในแบบนี้เราสามารถที่จะย้ายตัวจอได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะซูมได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันต้องต้องทำทีละอย่างครับ สเปคของ HONOR Magic V ทู นะครับ มาพร้อมกับขุมพลัง Qualcomm Snapdragon แปด เจน สอง แล้วก็การ์ดจอเป็น Adreno เจ็ดสี่ศูนย์ แล้วก็ในรุ่นของสเปคในประเทศไทยจะมีแรมมาให้ สิบหก กิก แล้วก็ความจำภายในตัว ห้าร้อยสิบสอง กิก มาให้เลือก ไม่สามารถเพิ่มทั้งแรมและก็ตัวของ micro เอส ดี ได้นะครับ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ ห้า จี Wi-Fi หก อี Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม จี พี เอส เอ จี พี เอส รองรับ ยู เอส บี Type C เป็นพอร์ตเชื่อมต่อ และที่สำคัญแบตเตอรี่อยู่ที่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไฟแบบสายเท่านั้นกำลังสูงสุดอยู่ที่ หกสิบหก วัตต์ครับ เนื่องจากขุมพลังเป็น Snapdragon แปด Gen สอง นะครับ ดังนั้นในการทดสอบประสิทธิภาพออกมานั้น คะแนนก็อาจจะไม่ได้แบบหวือหวาขนาดนั้นนะครับ ก็ทำได้ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม สำหรับ AnTuTu ครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็คือ Geekbench หก นะครับ Geekbench หก นั้นจะทำได้อยู่ที่ราวๆประมาณนี้ครับ Single Core หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ Multi Core ทำได้ สี่พันสิบเจ็ด แล้วก็รวมถึง ทรี ดี Mark นะครับ แต่ ทรี ดี Mark เนี่ยเราทดสอบได้หมดเลย พบว่ามันก็ ผล not bad นะ ดีเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นเกมกันดีกว่า แต่เราจะเล่นเกมกับหน้าจอด้านในเท่านั้นครับ ในโหมดของหน้าจอด้านในนะครับ เวลาเล่นเกมเนี่ยเราก็สามารถที่จะปัดแบบนี้ได้ ก็จะมี Game Manager ซึ่งสามารถที่จะปรับในเรื่องของความเร็วนะครับในการเล่นเกม แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย สามารถบันทึกหน้าจอ และก็ยังสามารถที่จะ ตั้งค่าเรื่องเกี่ยวกับ Multitask แล้วก็รวมถึง game filter ต่างๆ ได้เช่นเดียวกันครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกมกับเกมนี้ครับ Asphalt เก้า Legend ว่ามันจะเป็นอย่างไร และก็พบกับตัวของเกม Genshin Impact ซึ่งเราจะเล่นจากหน้าจอ ด้านนอกเท่านั้น เป็นแบบวิดีโอเช่นเคย พร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาลองเล่นเกม แต่ว่าตำแหน่งของลำโพงตอนนี้มันบังมือแน่นอนครับ เพราะว่าผมเปิด ใช้คำว่ามันผิดฝั่งนิดนึง แต่จากที่ดูจากภาพการแสดงผลของตัวหน้าจอนั้นนะก็เรียกว่า เอ้ย ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ gesture ทำงานได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับสำหรับตัวนี้ ในเรื่องของการออกแบบระบายความร้อน เพราะว่าตัวนี้มันเนื่องจากเขาขายความบางนะครับ ดังนั้นในเรื่องของการใช้งานด้านความร้อนนะครับ มันก็อาจจะร้อนไว แต่มันไม่ได้ร้อนแบบร้อนพวกภาพอะไรขนาดนั้นนะฮะ ดังนั้นในเรื่องของความ จัดการความร้อนก็ถือว่ามือถือตัวนี้ก็ทำได้ดีที่สุดเท่าที่มันจะทำได้แล้วนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับในเรื่องของเกม Genshin Impact กับหน้าจอด้านนอกกันดีกว่าครับว่าเวลาเราเล่นแล้วมันจะรู้สึกอย่างไรกันครับ
Can't catch me. Go! Attaboy!
The doctor will see you now. Let it rain.
Let's roll!
สำหรับในเรื่องของการใช้นำทางนะครับ ก็เรียกได้ว่ามือถือ HONOR Magic V ทู นั้นนะก็ถือว่าจับสัญญาณได้ค่อนข้างดีนะครับ ในเรื่องของการบอกพิกัดนั้นแม่นยำแต่ว่าถ้าเราเอามือถือไปวางไว้เหมือนกับบนตักนะครับ มันก็จะมีอาการรวนๆบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าที่เหลือนั้นนะก็ยังคงเป็น มือถือที่ยังจับสัญญาณได้ค่อนข้างดีอยู่ครับ สำหรับในเรื่องของความเร็วและการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าเป็น Wi-Fi หก นั้นนะจะค่อนข้างที่จะเชื่อมต่อได้ค่อนข้างไวนะครับ ความเร็วที่ได้นะครับ ถือว่าใกล้เคียงกับความเป็นจริงพอสมควร แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบชิดมากเหมือนระดับตัวของ Wi-Fi ที่เป็นมาตรฐานที่สูงกว่านี้นิดนึงนะฮะ แต่ว่าถ้าถามว่าเป็นคนทั่วไปใช้เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยในเรื่องของถ้าเป็นเทคโนโลยีของตัว ห้าจี นั้นนะก็จะแตกต่างกันออกไปครับ เช่น เดี๋ยวเราปิดตัวของ Wi-Fi ออกก่อนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เราจะใช้ ห้าจี ในการทดสอบอีกทีหนึ่ง ผลที่ได้นะครับในเรื่องของความเร็วนะครับ ก็อาจจะแตกต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะ ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่แล้วก็ความหนาแน่นด้วยเช่นเดียวกันสำหรับในเรื่องของ ห้าจี ครับ สำหรับในตัวแบตเตอรี่นะครับของ HONOR Magic V2 นะครับ ก็จะมีอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ เราได้มีการใช้จอนอกและจอในสลับกันนะครับ ผลที่ได้ตอนนี้คือแบตเตอรี่เหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ เรามีการชาร์จทั้งหมดนะครับ มีประมาณ สอง สองรอบนะครับ หน้าจอ on screen time นะครับ สุดโหดมากในรอบนี้นะครับ แปด ชั่วโมง สามสิบสาม นาทีนะครับ ก็ถือว่านานพอสมควรเลยทีเดียวครับ ดังนั้นในเรื่องของแบตเตอรี่ ถ้าเอาภาพรวมคือค่อนข้างที่จะอึดใช้ได้อยู่เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับฟีเจอร์กันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นอย่างไร สำหรับฟีเจอร์นะครับก็จะมีทั้งตัวของ performance mode นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของบอกว่าตัวนี้สามารถที่จะเร่งประสิทธิภาพได้ แต่ว่าก็จะกินไฟเพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีเรื่องของ power saving mode นะครับ สามารถตั้งตัวของเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้นะครับ ให้เป็นแยกออกมา แล้วก็สามารถที่จะตั้งตัวของ ที่เป็น App Launcher แล้วก็สามารถตั้งค่าอื่นเช่นเกี่ยวกับเรื่องของระบบ Smart Charge นะครับ ตัวนี้จะไม่รองรับเกี่ยวกับระบบที่เป็นตัวของ Wireless Charge นะฮะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้รองรับนะครับ ดังนั้นเนี่ยในส่วนนี้จะไม่มีฟีเจอร์เป็นตัวของ Reverse Charge มาให้ อันนี้ก็ถือว่าน่าเสียดายอยู่ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าตัวเครื่องนั้นค่อนข้างบางนะครับทำให้ในเรื่องของระบบ Reverse Charge ที่เป็นแบบ ตัวของสายนั้นอาจจะไม่เหมาะสมกับมือถือรุ่นนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่า ตัว HONOR นะครับ ก็ ยังมีเทคโนโลยีทดแทนอะไรต่างๆ นี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมาแบบครบอยู่ครับ ส่วนหน้าจอด้านนอกนะครับ กับ พี ซี Mark ทำได้ที่ แปด ชั่วโมง ห้าสิบ นาที เรียกว่าไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ครับ พี ซี Mark ทำได้ที่ แปด ชั่วโมง ห้าสิบแปด นาทีนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นหน้าจอด้านใน เดี๋ยวเราดูหน้าจอด้านนอกกันว่าเป็นอย่างไรกันครับ สำหรับในเรื่องของการชาร์จไฟนะครับ HONOR Magic V ทู นะครับ จะรองรับกำลังสูงสุดอยู่ที่ หกสิบหก วัตต์ และก็จะต้องชาร์จกับอุปกรณ์ของมันเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาเสียบกันเลยดีกว่า มันจะขึ้นกำลังนะครับ แบบนี้ นี่ แบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นว่าตัวของ Unfold นะครับ ถ้าไม่กางออกเนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ ทีนี้เรามาดูตัวของมิเตอร์กันนะครับ ว่ามิเตอร์บอกเท่าไหร่ ตอนนี้มิเตอร์บอกประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ ประมาณนี้ ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของสายด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวของเวลาในการชาร์จด้วย บางทีอาจจะไม่ได้แบบกำลังสูงสุดแบบเร็วขนาดนั้นนั่นเองครับ แต่ว่ามันก็มีการชาร์จที่ค่อนข้างจะรวดเร็วอยู่นะครับ เพราะว่าแป๊บหนึ่งก็ได้ไฟจาก แปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมาที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โดยตอนนี้ครับที่ชาร์จของเรานั้นนะจะมีการบอกว่าจะใช้เวลาในการชาร์จให้เต็มนะครับ ใช้เวลาที่ หนึ่ง ชั่วโมง สิบสอง นาที ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วอยู่นะครับ แม้ว่าจะไม่ได้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หกสิบหก วัตต์นะครับ แต่ก็สามารถที่จะจ่ายไฟได้ค่อนข้างรวดเร็ว ทีนี้เดี๋ยวเราลองปิดว่าเป็นตัวของ smart smart เนี่ยมันจะมันจะปิดได้เฉพาะตอนที่เราชาร์จแบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ตอนนี้เท่ากับว่าเครื่องจะไม่ยอมจ่ายไฟที่กำลังสูงสุดนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเวลาที่มันดึกแล้วก็เลยไม่ยอมนั่นเองครับ เพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่ อีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าเราใช้แบบ full set จากในกล่องนะครับ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ขึ้น max หกสิบหก เลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบ super charge ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของถ้าอยากได้แบบเต็มๆ ควรจะใช้ที่ชาร์จติดกล่องนะครับ หรือว่าสายนะครับจะต้องมีกำลังสูงสุดถึง หก วัตต์ด้วยกันนะครับ ถึงจะเข้าในส่วนนี้ เอาให้ ยู เอส บี Type C ปกตินะครับ ที่รองรับกำลัง สองร้อยสี่สิบ วัตต์ก็ไม่สามารถที่จะชาร์จได้ครับ และกำลังขนาดนี้นะครับ เราลองเสียบกับตัวของที่ชาร์จนะครับ ตัวของโวลต์มิเตอร์ มันก็จะขึ้น พี ดี แบบนี้ แต่ว่าตัวกำลังนั้นจะค่อยๆขึ้นนะครับ ไม่ได้แบบขึ้นแบบครบภาพ แต่ว่ามันจะขึ้นบอกว่า เอ้ย ฉันใช้กำลังที่เต็มที่สุดนะครับ ของเครื่องเนี่ย ปึ๊บปึ๊บเนี่ย สามสอง สามสี่ นะครับ สามห้า นะครับ สามเจ็ด นี่ ก็จะใช้เวลาชาร์จไฟเร็วขึ้นนะฮะ นี่ให้ดูที่โวลต์มิเตอร์ก่อนนะครับ อยู่ประมาณช่วงนี้ ก็ถือว่าเร็วแล้วนะครับ ประมาณ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นะครับ แต่ที่จริงเครื่องนั้นน่ะ ก็สามารถที่จะลากได้เต็มที่ การชาร์จไฟเวลาก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนักนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งชั่วโมง สิบ นาทีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเร็วแล้วนะครับสำหรับในส่วนนี้ครับ สรุปนะครับสำหรับ HONOR Magic V ทู ก็เรียกได้ว่าเป็นมือถือพับได้รุ่นหนึ่งนะครับ ในตลาดที่เรียกว่ามีความบางและเบาพอสมควรนะครับ แล้วก็ยังมีการออกแบบที่ค่อนข้างสวยและลงตัวพอสมควรแม้ว่าจะเข้าตลาดมาช้าไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ราคาของเครื่องนั้นนะค่อนข้างที่จะทำมาดีพอสมควรดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจกับมือถือพับได้ แล้วก็ใช้งานได้จริงๆ นี่คืออีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจในตลาดเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าคู่แข่งของมันก็ อย่างที่ทราบกันดีครับว่าน่ากลัวพอสมควรเลย ดังนั้นเนี่ยใครที่จับแล้วชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นดีกว่าครับสำหรับมือถือพับได้ในกลุ่มนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้และใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช bigglive เช่นเคยครับ